ไม่แตกหรอก ตัว จะทุบจริงๆบ่
เออ
ตัวดูสิมันสวยนั่นน่ะ จะทำอะไร
จะไปทุบ
ทุบอะไรกระปุกเขาออกมาเอา ตัว ตัวเป็นบ้าเหรอจะกระปุกเขามาทุบ เอามาดูเห็นไหมเขาลงยันไว้อย่างดีนะ จะมาทุบอะไรอ่ะ
วิตาหลุด
อ๋อ ตัวมันเป็นคุณค่าทางจิตใจเขาเป็นสวย
เออเดี๋ยวซื้อให้ใหม่หรอก
มันมีแค่อันเดียว
มีตั้งเยอะแยะเขาพิมพ์มาไม่พิมพ์แค่ตัวเดียว
โอ้โห ได้ถ้ามันไม่ได้แบบนี้ตัวต้องเอาตังค์ให้เขาห้าร้อย มันหายากนะแบบนี้เนี่ย เป็นคุณค่าทางจิตใจเขานะตัวมันสวย
ช่างมัน
ดูดิเขาลงยันไว้อย่างดี
หนักแล้วมันเต็มแล้ว
โอ้ มันยังไม่เต็มยังไม่ถึงไหนเลย
ไปอาสาก่อน
ไปเอามาทำไม เอา ไม่ทุบไม่ให้ทุบเอาไปเก็บไว้
อ๋อ
เอาไปเก็บไว้ ตัวเป็นบ้าอยู่มาทุบกระปุกคนอื่นเอา เอามาเก็บไว้เดี๋ยวนี้ ดูสิ ดูหน้าเขาโอ้ยดูทำหน้าสงสารอยู่นั้น จะมาทุบของคนอื่นเอามา
แล้วว่าที่ทุบก่อน
จะไม่ทุบอะไร เอามา
ไม่
อ๋อกระปุกเขา
ของเขา
ของตัวตอนไหนเป็นของเขาตางเขาซื้อ คุณค่าทางจิตใจเขานั่นเนี่ยอุตส่าห์ลงยันไว้อย่างดี
ลงใหม่ก็ได้
ไม่ เอามา ตัว เอามาเดี๋ยวนี้
เขาเป็นคนหยอด
ลา โอ้ย ความคอนเทนต์อะไรของตัวเนี่ย มันคุ้มไหมคอนเทนต์เขาดิเดี๋ยว คอนเทนต์อะไรของตัวก่อนฮะ
ทุบดีก็ได้
มันยังไม่ถึงครึ่งเลย
สงสารมันทุบ
โอ้ ทุบไม่แตกหรอกเขาลงยันไว้แล้วกันแตก ไม่แตกหรอก ตัว จะทุบจริงๆบ่
เออ
ตัวดูสิมันสวยนั่นน่ะ ตัว <laughs> นึกว่าพูดเล่นเอามากระปุกเขาด้วยเนี่ย โอ้ย ก็นึกว่าพูดเล่นเดี๋ยวมาทำคอนเทนต์อะไรก่อนฮะ ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย หย่อนมากี่เดือนแล้วเนี่ยถึงปีอะ
นี่ไงเดี๋ยวจะไปซื้อกระปุกหมูมา
หย่อนมากี่เดือนแล้วตัวซื้อเลยนะตังตัวซื้อเลยนะ เคไหม โอ้ หย่อนมากี่เดือนเนี่ย แค่ไม่กี่เดือนเอง
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
โอ้ ได้เยอะอยู่ อันนี้หยอดเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่เรื่อยหรอก
ตังเขาก็หยอดด้วยนี่ตังเขานี่แบงค์ร้อยนี่จำได้เลย นี่แบงค์ยี่สิบของเขาเนี่ยเขาเก็บก่อนนะไปแล้ว ใครบอกตัวทำคอนเทนต์ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เอามา
ตังเขาไง ทำคอนเทนต์อะไรดูสงสารเนี่ย ดูซิท่านผู้ชมดูทำ
เอา
อ๋อเอาเศษมันเหรอนึกว่าเงิน
ห่วย
<laughs> ดูสาลงยันไว้อย่างดีเลย เนี่ยหายากนะเนี่ย
อันนี้มา
ไปซื้อมาแทนเขาเลยนะอันละร้อยกว่าเลยนั่นน่ะ
แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย
แกะทำไม มันแกะไม่ได้มันต้องเอาช้อนงัดตัวนี้เนี่ย นึกว่าจะทำคอนเทนต์เล่นๆมาทุบจริงเฉยเลย ดูทำดูทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ เสียกระปุกไปแล้วหนึ่งอัน โอ้โห ทำอะไรก็ไม่รู้ นึกอะไรได้ก็จะทำไปทั่วจริงๆเนาะเราเนี่ย โอ้ คุณค่าทางจิตใจเขาหมดเลย ลงยันไว้ซะอย่างดี กว่าจะหาซื้อได้สวยๆแบบนี้เนี่ย นับดูได้เท่าไหร่มันคุ้มค่ากระปุกไหม ซื้อมาตั้งแพง
แพงอัน
โอ้โห
สี่สิบบาท
หลาสี่สิบไปซื้อมาให้สองอันเลยไหมอันละสี่สิบเลย
มันอ่านเท่าไหร่
ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันแพงอยู่
มันไม่แพง
หาซื้อยากด้วยรูปแบบนี้นี่ อยากได้แบบนี้เลยไม่อยากได้รูปอื่น
โอ้ยซื้อให้สักสิบอันเลยหรอก
เออ ซื้อมาเดี๋ยวจะรอดู เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเลยเนี่ย
เอาไปซื้อทอง
นับดู มันจะได้ถึงสลึงไหมก่อน ห้าสิบอะไรวะ ครึ่งสลึง เออ ถ้ามันได้ถึงครึ่งสลึงก่อนอะ ครึ่งสลึงก็จะถึงไหมเนี่ย โอ้ ดู แบงก์ก็ยังไม่ถึงพันเลย เหรียญอีก หมดนี่มันจะถึงพันไหมเนี่ย ได้หนึ่งกรัมอยู่มั้ง หรือจะได้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งกรัม